นี่นะครับผมก็คือบ้านของผมนะครับผมหลังจากที่ได้ผ่านศึกกับพวก Pillager มานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ว่าแบบแย่มากเลยนะครับ อ่ะ Protection ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ต่อไป Mending นะฮะ หรือว่าเราจะต้องเอา Mending กับ Unbreaking ไปผสมกันก่อนวะ Mending ไป แล้วก็ Unbreaking นะครับ อุ้ย เลเวลเหลือ 23 คนจะพอปะเนี่ย แล้วก็นี้เข้าไปนะฮะ เฮ้ย ทุกคนเลเวลผมไม่พอว่ะ เลเวลผมไม่พออะ แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน เพราะตอนนี้เนี่ย ผมได้แบบของค่อนข้างดีมาแล้วนะครับ เป็นชุดเกราะเนาะ ก็ไว้ใจได้ละ เดี๋ยวที่เหลือก็คงต้องไปหาแลกกับ Villager นะครับผม แล้วก็หาแลกกับ Villager นะครับ แล้วก็เอาเลเวลมา enchant ต่อเนาะ ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you นะครับ Goodbye.